ฮัลโหลครับ
พี่เป็นอะไรของเขาครับ
เป็นเพื่อนเขาครับทำไมเหรอครับ
เขามากู้เงินจากผมไปแล้วเอาชื่อของพี่แล้วก็บอกพี่ไปแอบอ้างว่า เป็นญาติของเขาพี่เขากู้เงินผมไป3,000 บาท
กู้เงิน3,000 บาท ครับ
ได้ครับ3,000 บาท
โอ้แล้วเขาได้เซ็นสัญญาอะไรไว้ไหมล่ะครับ
บัตรประชาชนของเขาหน้าส่วนของเขาครับ
อ๋อเขาอ๋อมีบัตรประชาชนของเขาใช่ไหมครับกู้เงิน3,000เนาะ
ครับ
อ๋อครับครับแล้วจะให้ผมทำยังไงครับ
พี่ช่วยติดต่อเขาหน่อยได้ไหม
ผมไม่ค่อยได้คุยกับเขาหรอกครับ
พี่ติดต่อให้ไหมสัตว์ฮะไม่ติดต่อให้กูไหม มึงเป็นเพื่อนไหมที่มาตามมาทำร้ายที่กูแต่ทำไมแค่ไหนสัตว์ฮะ
อ๋อ
ถึงก็ไปกูเนี่ย
โอ้ นี่ขู่ผมใช่ไหมครับ
ไม่ได้กูมึงจะเอาไม่ได้สัตว์เดี๋ยวกูให้ข้อมูลมันตอนนี้เลย
อ๋อ
สัตว์นี่ตัวตรงมึงกูให้สัตว์ฮะ
ได้ครับได้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
มากูอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยมึงมาเลยสัตว์กูอยู่แถวๆฟ้า
อ๋อได้ครับได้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  เดี๋ยวกูจะให้ตำรวจไปหน้าบ้านมึงเลย
มามึงมา
เออได้เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงรู้แน่นอนว่ากูเป็นใครไอ้สัตว์ เออ
ตำรวจได้หมาใช้กูรู้จักไอ้สัตว์
<laughs> ตำรวจเป็นหมารับใช้ด้วยนะครับพี่พูดเองนะ นี่เบอร์พี่นะ
ไม่ทิ้งก็มาจับกู
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมให้ไปจับแน่นอน
เดี๋ยวมึงก็เจอหรอกมึงก็เล่าคนเจอหรือเปล่า
โอ้ยผมกลัวจังเลยครับพี่ ครับ
ไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ
ครับครับครับ
เราไม่ได้สัตว์นะ
ได้ได้พี่ได้ได้ได้
ทำงานหรอไอ้สัตว์ถ้ากูแย่
ได้ได้พี่ได้ได้ได้
ทำไมต้องเที่ยวไว้
ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
อ่าเมียรักไว้สัตว์
อยากครับครับครับอยากดัง
สิ่งนี้กูตีมึงตลอดได้สัตว์นะ
ครับครับ อยากดังแล้ว
แม่เหรอ
ครับพี่ครับ
มึงเลยเขาบอกพ่อแม่เหรอ
ไม่ไม่
ขอตรงนี้เลยเหรอครับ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 
เอาผมก็พูดดีๆกับพี่ไง
เลยมึงเข้าทำไมตรงเนี้ย
ครับผมก็พูดดีๆกับพี่ไง
ไม่กูไม่พูดดีนะมึงคืออะไรสัตว์มึงบอกกูมามึงที่ไหนบอกกูมา
แล้วพี่ล่ะอยู่ที่ไหน
กูอยู่กรุงเทพมหานครอ่ะพ่อถามทำไม
กรุงเทพมหานครน่ะอยู่เขต
มึงกูบอกไปแล้วแล้วมึงไปบอกกูนะ
อยู่เขตไหนล่ะพี่อยู่เขตไหน
ไม่ กูแล้วก็มึงจริงๆไอ้กูแค่กูนะถ้ามึงไม่เอาแล้วมึงกลัวมึงแอบจริงเลยสัตว์
แฮกข้อมูลอะไรพี่ เหรอครับ
หรือพ่อหรือแม่มึงนะไอ้พ่อไม่เป็นเหมือนหมอนั่นเลย
อ้าวโอ้พี่มาด่าผมทำไมเนี่ย
กูอยากมาอ่ะปัญหาอะไร
ไม่มีครับ
เรื่องความไม่ได้เรา แค่นี้
ได้ครับได้ครับพี่เบอร์นี้นะเดี๋ยวผม
ตรงไหนมึงบอกกูมากูจะไปตอนนี้แหละ
ผมอยู่สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิครับว่างๆพี่เข้ามาติดต่อนะครับ
กูไม่บอก สำนักงานของที่อะไรกูแล้วแต่กูจะไปที่นี่แหละ
ได้ ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับพี่
ไปที่นั่นนะ
ครับครับพี่มาสำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมินะครับ
ดูไว้เลย ลูกกระสุนปืนวิ่งเข้าหัวมึงเลยสัตว์นะ
ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
บอกเลยไม่รู้ตัวนะ
ได้ครับพี่ได้ครับเจอกันสำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิครับพี่ ครับสวัสดีครับ
แค่เรียกหาพ่อไม่ได้หา
ครับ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  ครับครับครับ
โดนจับมาเหรอ
ครับว่างๆมาครับพี่
ตัวอะไรกัน
ครับว่าง
ทำไมอ่ะ
ครับว่างๆมาครับพี่ว่างๆมาครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ไม่ต้องหรอกกูจะไปตอนนี้แหละ
อ๋อก็มาครับพี่ก็มา ว่างๆครับ
กูจะไป ที่นั่นนะ
ได้ครับได้ครับพี่
ไม่เกิน1 ทุ่มกูไปถึงที่นั่นแน่นอน
โอ้ยพี่ราชการเขาปิด4:30พรุ่งนี้พี่มาได้ไหมอ่ะ
4 โมงครึ่งหาพ่อตอนนี้5 โมงครึ่งอะไรกัน
ก็นั่นไงก็ราชการมันปิดแล้วพรุ่งนี้พี่ค่อยมา กว่าพี่จะนั่งรถมาจากกรุงเทพ
มึงยังไงไอ้ควายไอ้ควาย
ก็นั่นแหละ เออ
ไอ้โง่เอามือมาทำการเรื่องตัว
นั่น ครับครับ
ไอ้โง่ไอ้ควาย
ครับครับผมครับ
มึงอะควายแล้วก็ควายนะมันจะพูดโคตร
โอ้ ครับผมครับพี่ครับครับยังไงพรุ่งนี้พี่แวะมาเจอกันที่สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิหน่อยนะครับ
พ่อมึงอะ
ครับพี่ครับครับครับผมครับ
ไอ้ควาย
ครับผมครับครับยินดีรับใช้ครับพี่
มึงไอ้ควายควายล้วนๆไม่มีวัวสมเลย
อ้าวครับได้ครับพี่ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันเองครับ
ควายล้วนๆควายล้วนๆมึงอะ
ครับความล้วนๆ
ไม่ต้องพูดมากมึงความรู้พูดอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับแค่นี้เนาะแค่นี้เนาะพี่เนาะ
อ๋อขี้เปลือกควายนะ
ครับโอเคโอเคครับบ๊ายบายครับ